วิญญาณคือธาตุรู้ นะ ฟังดีๆอาตมาจะอธิบายเรื่องวิญญาณ เรื่องธาตุรู้ นะที่เป็นสัจธรรมที่สำคัญ ความตรัสรู้ของพระเจ้าเนี่ยวิญญาณขันธ์ ซึ่งมันจะรวมทั้ง รูปขันธ์เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ นะ วิญญาณแล้วก็สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์ มันจะรวมรูปเวทนาสัญญา สังขารแล้วก็เป็นวิญญาณ ห้าขันธ์ ขันธ์คือความรวมกันอยู่เป็นกองเป็นหมู่เป็นพวกเป็น องค์รวม นะขันธ์เนี่ยหมายความว่าอย่างนั้น มันหมายถึงจิตเจตสิกต่างๆอาการของพลังงานชนิดหนึ่งในจิตเป็นนามธรรม เรียกว่าวิญญาณ ภาษาวิญญาณนี่เป็นคำรวม แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็มาเข้าใจวิญญาณแล้วก็แยกวิญญาณออก แม้แต่แยกเป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ก็แยกแล้ว และจะเรียนรู้รูปเวทนาสัญญาสังขาร และก็วิญญาณนี้ได้อย่างได้ก็ต้องแยกออกไปเป็นสองสภาพ คือนามกับรูปหรือรูปกับนาม สองสภาพ นะ รูป ถ้ามีแต่รูปเป็นวัตถุรูปเฉยๆ มันเองมันไม่สามารถที่จะรู้ตัวมันเองมันไม่สามารถที่จะเรียน ความเป็นตัวมันเองได้ เพราะมันไม่มีธาตุรู้ที่เป็นตัวตน เป็นจิตนิยาม สามารถที่จะรู้ตัวเองรู้องค์รวมของตนเองพลังงานของตัวเองอาการที่มันรวมเป็นพลังงาน ของรูปมัน วัตถุมันไม่รู้ตัว มันไม่รู้แต่มันเป็นพลังงานที่มันเป็นธรรมชาติบวกลบเป็นต้น ดูดผลักในตัว มันก็ทำหน้าที่ของมันไปตามที่มันเป็น มันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นพลังงานอื่น จัดการกับมัน เพราะมันไม่เป็นตัวเอง มันไม่เป็นตัวเอง แม้จะเป็นพลังงานระดับสูงขึ้นมาเป็นพืช พีชนิยาม ก็ยังไม่ใช่วิญญาณ ยังไม่มีเวทนายังไม่มีความรู้สึกในตัวเอง มันเป็นพลังงานชีวะ มันเป็น ธาตุรู้ตัวมันเองจับตัวมันเองได้มีบวกมีลบมีธาตุนั้นจะต้องใช้ธาตุนี้ไม่ต้องใช้มันก็รู้อันนี้ไม่เอาอันนี้เอาเอาแต่ให้ตัวเอง ส่วนอันอื่นที่มันไม่ใช่มันไม่เอามันก็มันไม่ไปทะเลาะมันไม่ไปทำเบียดเบียนมันไปทำอะไรกับใครอื่น มันเอาแต่ตัวมันเองเรียกว่าพืช พลังงานลักษณะพวกนี้ที่อาตมาขยายความคร่าวๆเป็นพลังงานที่ไม่เป็นภัย เป็นพลังงานฐานอาศัยของจิตวิญญาณพลังงานระดับพีชนิยามหรือพืชเนี่ย เพราะงั้นการศึกษาของพระเจ้าศึกษาจิต หรือวิญญาณแล้วแยกเป็นเจตสิกคือย่อยออกมาย่อยแล้วให้มาเป็นพลังงานระดับพืชนี่แหละ ใช้พลังงานนี้อาศัย ก็จะไม่เป็นบาปเป็นภัยเป็นโทษ และแม้ที่สุดไม่มีเวทนาไม่เป็นความรู้สึก ก็ไม่สุขไม่ทุกข์ นี่เป็นฐานอาศัยของพระอรหันต์ พระอรหันต์ต้องรู้พลังงานในระดับพืช แล้วทำจิตให้เป็นพืช ทำพลังงานจิตให้เป็นพลังงานพืช เมื่อกระทบสัมผัสกับอะไรก็ รับมาใน ราคาทำให้เป็นพลังงานพืช ตัวเองก็ไม่ทุกข์ไม่สุข และไม่ไปทำบาปทำชั่วทำไม่ดีมีแต่จะทำสิ่งที่ดี พืชนี่ให้ประโยชน์ ให้ สิ่งที่เป็นคุณค่าให้แก่ อื่นๆไม่ไปเป็นโทษกับใคร นะ นี่เป็นเรื่องลึกซึ้งที่สุด ที่นี่พลังงานถึงขั้นจิตนิยามหรือวิญญาณนี่แหละตรงนี้ ซึ่งคน เป็นสัตว์แล้วไม่ใช่แค่พืช เริ่มเป็นสัตว์สัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์เซลล์เดียว2เซลล์5เซลล์100เซลล์ล้านเซลล์ อยู่ในพลังงานในระดับยึดเป็นตัวกูของกู ยึดเป็นตัวเอง เพราะฉะนั้นพวกนี้โอ้โหหวงแหนตัวเองรักชีวิตตัวเอง มีความรู้สึกจองเวรจองกรรม มีอาฆาตมาตร้าย ทำร้ายผู้อื่นได้ ตั้งแต่เซลล์เดียว2เซลล์ล้านเซลล์เนี่ย เช่นพวกเชื้อโรคเนี่ยพลังงานเซลล์พลังงานชีวะระดับสัตว์แล้ว มันกัดแหลกเลยมันทำคนตายไปตั้งเท่าไหร่แล้ว นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้พลังงานพวกนี้ยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์ของโลก แล้วท่านก็พยายามมาให้คนเนี่ย ที่เป็นจิตนิยามระดับเรียนรู้พวกนี้ได้ และมาทำจิตวิญญาณหรือจิตนิยามหรือเจตสิกของตัวเอง ให้อยู่ในลักษณะที่ อาศัย ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ไปทำร้าย ทำแต่ประโยชน์นะ โอ้ยอาตมาขออภัยคันตมูกจริงๆขออภัยต้องใช้เวลาไป เกามันหน่อย มันคันนะ อากาศมันอาตมานี่มีรับปฏิกิริยาต่อ ภูมิอากาศไว เปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่ค่อยจะอะไรก็เราจะ มีปฏิกิริยา อ้าวต่อ เพราะการศึกษาคนเนี่ยการศึกษาวิญญาณหรือจิตนิยามของตนนั่นแหละเพราะคนทุกคนจะมีลักษณะเหมือนกัน นะในความเป็นจิตวิญญาณ ศึกษาและรู้จักแล้วก็จัดการ ทำมันเรียกว่ามนสิการ ทำใจทำจิตของตัวเองเนี่ย ให้มีสภาวะหรือมีลักษณะ ตามที่พระเจ้าท่านแยกแยะให้ ทำให้เป็นพีชะอาศัย ถ้าเป็นจิตนิยามมันก็จะมี ความรู้ที่สูง เรียกว่าปัญญา เป็นความรู้ความฉลาดที่สูง ขึ้นไปในระดับ ที่สามารถที่จะ อยู่พ้น หรือหลุดพ้น จากภาวะของพลังงานจิต พลังงาน จิตนิยามของสัตว์อื่นหรือของผู้อื่นจึงเรียกว่าอุตระ อยู่เหนือ พลังงานของอื่นๆทำร้าย พลังงานผู้มีอุตระ พลังงานที่อยู่เหนือแล้ว ไม่ได้ เพราะมันมีปฏิภาณปัญญาความฉลาดที่สามารถ ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นที่ ยังต่ำกว่านี่ ทำเราไม่ได้ และก็ไม่ไปเบียดเบียนไม่ไปทำร้าย ผู้ที่ต่ำกว่าด้วย นะ นี่เป็นคุณสมบัติหรือคุณวิเศษอันเลิศของจิตนิยามหรือจิตวิญญาณ พระพุทธเจ้าสอนให้คนมามีจิตวิญญาณหรือจิตนิยามให้มีลักษณะนี้ เสร็จแล้วจึงอยู่ในโลก เป็นคนที่ ใช้พลังงานจิตของตนเนี่ย เป็นประโยชน์และไม่เป็นโทษแก่สัตว์ใดเลยแม้สัตว์ใดจะทำร้ายเรา จะเป็นโทษต่อเรา ก็ไม่มีโกรธไม่มีถือสาไม่อาฆาตไม่ตอบแทน ไม่ร้ายตอบมีแต่จะทำดีตอบ เขาจะร้ายกับเราขนาดไหนเราก็ต้องหาทางได้ช่วยช่วยไม่ได้แล้วก็ ห่างกันซะก่อน ช่วยไม่ได้ต่างคนต่างอยู่ เราก็ช่วยเขาไม่ได้ไม่มีฐานะพอที่จะช่วยเขาได้ นะ นอกจากจะ ฝากลมฝากฟ้าฝากดินไปให้เขาเผื่อเขามีภูมิธรรมรับได้ ก็ ไปบ้าง ฝากให้บ้าง แต่ไม่มีสิทธิ์จะไปเทเด็ก ทำอะไรเขาได้ช่วยเขาได้ ยิ่งเขายึดถือตัวเองว่าเขา ถูกต้องเขาเหนือกว่าเราโอ้โหยิ่งหมดสิทธิ์เลยก็ปิดประตูเลย นะปิดประตู ไม่ให้ไม่รับ เป็นการ เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระอะไรไปนี้ ดีไม่ดีหาว่า มาทำร้ายเขาไม่ทำร้ายเราก็ดีแล้ว เราก็ต้องพยายามทำให้เขาจนกระทั่งว่า เราไม่ไปทำร้ายเขาหรอกจนกระทั่งเขาเชื่อถือ ไว้ใจว่าเราไม่ทำร้ายเขาหรอกมีแต่จะทำดีตอบแม้เราจะตำหนิติเตียน นะจะตำหนิเขา จะพาดพิงว่าสิ่งที่เขา ผิดก็ต้องประมาณ ให้เขา รับประโยชน์จากที่เราว่าที่เราตำหนิติเตียนให้ได้ นะถ้าประมาณผิดเขา มีภาวะ สะท้อนตอบ แรงหรือโกรธมามันไม่ดี ก็ต้องประมาณให้ดี นี่เป็นเรื่องที่อาตมาทำและอาตมาก็ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้อยู่อย่างนี้เป็นต้น